สวัสดีครับนี่ครับอยู่กับ
สวัสดีครับ
น้องๆเหมือนเดิมครับผมวัยรุ่นลายพรางครับนี่ครับมื้อนี้ได้
ครับ
อาหารสิงโตครับเนื้อ เนี่ยครับเนื้อมื้อนี้สิลาบเหนียวกินเป็นอยู่ป่ะลาบเหนียว นี่ครับปกติสิลาบเป็นชิ้นครับแต่ว่ามื้อนี้ผมสิลองสูตรลาบเหนียวเป็นยังไงนะ ลองเบิ่งเคยกินอยู่บ่ เคยกินครับแต่ว่าเคยเห็นเขาเฮ็ด นี่ครับ ถือไว้เอาพริกอยู่ใส่พริกเขา พริกข้าวคั่วมานี่ครับผมกะ เอาเลือดมาใส่อีกไหม มีน้องมีทหารคนหนึ่งนะครับว่าจ้าเห็ดลาบเหนียวผมกินเนี่ยแต่สมัยโดนแล้วครับพ้นอ้นไปใส่พ้นหรอ แต่สมัยหลายปีแล้วเห็ดลาบเหนียวผมกินเนี่ยผมว่า โอ้จ้าเห็ดบ่เปลี่ยนน้องก็เลยเฮ็ดให้เบิ่งครับนี่วิธีเฮ็ดก็สิมีแต่ละคนเฮ็ดบ่คือกันครับ เอามาพริกมา พริกมาโอ้ย นี่ครับเห็นไหนมันเข้ากันแล้วนะครับ เบาๆใส่อีก นี่ครับลาบเหนียวครับมันสิแข็งค่อยๆนวดไปครับ แต่แรกผมก็เฮ็ดบ่เป็นหรอกครับเห็นน้องมาเฮ็ดลองมาเฮ็ดก็แซ่บอีหลีพอ ข้าวคั่ว นี่ครับ คั่วใส่อีก พริกไม่ถึงว่ะ คั่วใส่ อ๋อ นี่ครับพอกัน นี่ครับค่อยนวดไปแล้วเอา อันนี้มาหยอดแบบนี้ เนื้อไอ้นั่นก่อนเอามือถือเลือดไว้
เลือดมาครับ
นั่นถือกินก็กลัวจ้าไปเหรอ โอ้กูได้คิดฮอดวะ
เอาลาวป่ะครับ
นี่ครับเด็กน้อยพวกนี้มัน สอนบอกง่ายสอนง่ายครับ ทหารเนี่ยเชื่อแต่ฟังคำสั่งอยู่แล้วไปวิ่งรอบต้นมะนาวเลยอึ๊บน่าเห็นไหมครับไปมานี่
ถึงเลือดด้วยครับถึงเลือดด้วย
โอ้ เห็นว่าเหรอครับนี่ครับง่ายๆครับ เป็นไงแน่นอนวะ
เอาละ
นี่ครับเอ็ดนัวหัวมวนกันไปครับผมเลือดใส่ นี่ครับค่อยๆแขนไปนะครับแขนไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับแต่ละสูตรบางคนก็เทียบบ่คือกันนะครับผมก็ ค่อยๆนวดไป เอาข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วใส่ นี่ครับลาบเหนียวแล้วเขาลาบเหนียวแต่ละคนก็จี สูตรไปสูตรมันนี่ก็ได้ครับผมก็ เคยเห็นแบบนี้ก็ลองมือแบบนี้ ไปอีก นี่ มื้อนี้ตั้งชื่อว่า ลาบสองใจนะครับเบิ้งมาเทียบจังใดลาบสองใจไปอีก เกลืออีก เดี๋ยวขออนุญาตนวดให้มันเข้ากันนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งเทื่อนึงครับผม นี่ครับเริ่มนวดเข้ากันแล้วครับเอาใส่นี่บาดเนี่ยนี่ แนวมาครับใส่หลายแซ่บหลายแล้วแต่คนมาได้ครับเนี่ย นะ ดีครับ น้องพรนี่ก็แล้วครับเนี่ย
มีน้องพร
น้องพรนี่ครับผงชูรส นะ ลงไป น้ำปลาเขาจะใส่ปะ น้ำปลามาน้ำปลาหมด
ประจำบ่มีครับ
วิ่ง กลัวมีไหม ไม่มีเอาน้ำปลาเบิดเฮ็ดจังไดเนาะครับบ้านนี้
เกลือ
ไปเกลือมาเกลือ เกลือมานี่ครับผมนวดไปเรื่อยๆครับใส่ดีไปแล้ว นี่ครับใส่เกลือไปเนี่ยเอาไปตั้งใส่น้ำปลาแล้วก็ใส่เกลือไปก่อน เอา นวดไป เอาปกติบางคนก็สิตำเอาแล้วครับ น้องมันเฮ็ดให้ผมกินมันก็นวดโอ้จ้าต้องใจเย็นครับเมนูนี่มันว่า ผมก็เอ้า ให้ทหารเฮ็ดบางเมนูก็เรียนรู้จากน้องๆไปครับน้องแต่ละคนเก่งบ่คือกันเห็นบ่ครับเรียนรอบ เอาอีกไหม <laughs> รอบเดียวพอ ฮะ
แดงดีครับ
ใส่ยังแบบนี้แดงมันมาเสียหรอวะ เพี้ย ขี่เพี้ยครับอย่างน้อยครับ ขี่ยังใส่ได้เบิดว่าแต่ใส่บ่ได้อย่างเดียวครับขี่ข้าน
กี่ข้าง
เห็นไหม
เนี่ย
<laughs> หรือว่าไม่ใช่ ถูกใจถูกใจ เพชร ขี่ยังใส่ขี่ม้วนขี่กล้วยใส่ได้เบิดครับ ขี่ข้านใส่บ่ได้ ทำไมนะ ไปสีซิมมาเนี่ยจ้าโอม จ้าโอมไปใส่ล่ะเดินจ้าโอมมาซิมดู
ครับ
ฮะ
ไม่ยากหรอกรอแรงซิมนี่พร้อมอยู่แล้วนี่ ปั้นเขารอแล้ว โอ้ลาบอิหยังก็ลาบเหนียวบ่
ไปซิมเรา <laughs> ใส่คนเดียวเลย
อืม อืม
มันขมมันเด้อ
เอาเข้าไป
เอาเข้าไปมาขมนะครับ น้องๆก็น้ำลายไหลไปก่อน ปู กินได้ใช่ไหมนี่ครับเมนูนี้ ฝากแม่นะครับน้องอยากกินใช่ไหม
กินนะ
จ้าครับทำลาบผมให้ผมลองดูหน่อยครับ ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ใส่นี่ลงไปครับ เอาอย่างคือตุยก็ขึ้นค่ะขึ้นเนี่ยเถอะ
ครับ
นะ เดี๋ยวขอนวดล้อน้ำปลาเถอะนะครับน้ำปลาผมเบิดไปซื้อน้ำปลาโอเคครับ <laughs> นี่ครับนวดไปเรื่อยๆเขาก็ใส่นี่ครับ ใบมะกรูดซอยไปน้ำนะครับใส่เบิดเลยเนาะ เดี๋ยว รวดเร็วฉับพลัน ซิมกันนะดีจุมพล ได้ใส่ซิมแล้วมันเนี่ย
ได้จ้า
เฮ้ยมือหลดมือ
ไม่คุยได้เลยครับ
ได้จ้าผม
เจ้าโอมซิม ไอ้นี่มันเสียบทุกคนนะครับนี่ขอโทษขอไปคนมากินดิบเด้อมันนี่ผมสีลาบสองใจเบิ้ง เป็นจังไดลาบสองใจวันนี้
อืม
เอาซิมมือเลย
มือเลยครับ
เออฮะ
คุยจังน้อยนะ
คุยเลย
อย่านะครับนั่น
เกลือใส่เกลือเฮา ผมชูรสตัวนี้
มีหลาย
นี่เกลือไหม
อืม
ใส่ยังอยู่ปะเกลือปะ
เกลือบ่ต้องใส่พอแล้ว
พอแล้วครับ
อืม
ขาดยัง
แซ่บแซ่บ
แซ่บเราเด้อนี่
แซ่บหรอปะ
อืม ขนาดมื้อน้ำปลายังแซ่บปานนี้
ขอรสจัดก่อนนี่นะพริกมา
เอาเผ็ดกว่านี้บ่
มาครับนิดนึง
ขอทานแล้วครับ
ไปปะ
อืม
เรียกตนคนไม่ได้ซิมนะแต่ขอท่าขอท่า ข้าวคั่วครับผมเป็นคนกินรสจัดนะครับ นี่ มันนวดไป นะ ของเสียมาพี่
แซ่บใช่ไหม
ซิมอยู่บ่ซิมอยู่บ่
แดงจึงครึ่ง
นะซิมอยู่บ่ นี่ครับ
ซิม
ที่มือ
ซิมมันกันนะเป็นยังไง
นี่
เอาอยู่ตู้ยเอา
เอาตุ้ยจังหน่อยก่อน
เป็นยังไง
ยังไงเนาะมา
นี่ถือปลาทุกคนครับ นี่การันตี
รสชาติเยี่ยม
เนี่ยได้เห็นปะ
ของแท้
เฮ็ดยังอยู่บ่เนี่ย
ครับ
เอ้าไม่เราคนซิมอีก
เอามาเลย
เฮ็ดยังอยู่เนี่ย
โอ้ยตัวนี้ก็ลายเลย
มีแต่ เมนูแต่ละมื้อเนาะ
ซิมซิมลูกพี่
ใช่ไหม
โอ้ย
เอาแตง
โอ้โดดโดดโดด
บอกกินดิบเด้อมา
เอาซิม
เฮ้ยแม่นบ่วะ
นี่สายกับแก้ว กินผมมีซ่อนมีซ่อนมีซ่อน
เฮ้ยมือจกเอาอ่ะ
กุยเลยกุยเลย
นี่เอาแตงตัว
นี่ครับเห็นมวนๆนะครับ อันนี้ก็สิใส่เวลาจังหน่อยเอ้า
แม่นบ่เนาะคนบ่กินดิบวะ
ลุย
โอ้แดงคือลือวะ เสด็จอย่างแจ๊
งานบุญ
แต่เดียงยังแจ๊
เป็นยังไง
สนอมเตอ
น้องแปลว่ายังไงแปลว่ายังไงแปลว่ายังไงแปลให้น้ำเนี่ย
จับแล้วจับแล้ว
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวหลบนอนเนี่ยเอาหลบบ่เนี่ย
เอาแล้วแซ่บ
เอาภูมาชิมเนี่ย แซ่บจังไหนลืมใส่
น้ำปลา
บ่นี่เครื่องในครับ
อ๋อ
โอ้ย
พระเอกอยู่นี่
พระเอกนั่นนี่ เป็นยังไง
ได้ครับ
แซ่บแล้ว มาทุกคนการันตีแล้วครับว่าแซ่บผมก็ ผมขอใส่ดีจ้าขอใส่ดีได้ปะ
ลองน้ำลายไหลด้วยครับลองน้ำลาย น้ำลายเลยวะ
เราต้อง สีสัน ขี้เพี้ยขี้เพี้ยนิดนึง ขี้ยังใส่ได้เบิดใช่ไหมเพชร
ครับ
ขี้ข้านใส่ไม่ได้
แม่นครับ
ยังไม่เด้อ นี่คนอื่นบอกพอแต่ว่าผมว่าท่านพอนะครับ ซิมไหมแล้ววะเนี่ย นะ เรียบร้อยครับผมซิมไหม เอาซิมไหมไปซิมเพชร
ครับ
นะ
ตับหวานนะครับซิมมา
ซิมดู
ขออนุญาตครับใส่มือครับ
อ่ะตัวนอกซิมบ่ ทานยัง
แซ่บ
ของแท้ซิมนะ
ไปครับ
บ่ได้ซิมน้ำมูอยู่
แซ่บทุกคนนี่นี่ เป็นยังไงล่ะ สุดยอดปะ
แซ่บคือก็
แซ่บก็เอา ใส่เบิร์ดเลยเป็นนี่ดีนะ ไป
พอแล้ว
ยศอยู่กับคนดี
เพื่อ
เอาเพียใส่เพียบ่ใส่แล้วพอแล้ว พอแล้วนะ นี่ครับบัดนี้สิเป็นลาบสองใจจังได เอาจานมาตักใส่ อันนี้เอา นี่จานมา นี่จานอยู่นี่เอาถือไว้ถือไว้ นี่ถือไว้โอม นี่ครับ เสิร์ฟเลยครับ นี่ครับ วันนี้เฮาสิลาบสองใจนะครับ ขอโทษขออภัยคนบ่กินดิบเด้อ ขอ นี่ เอา จุดไฟแช็ก นี่ครับ ปึ๊บ แหม เฮ็ดทั้งสุกทั้งดิบนะครับ ลาบสองใจ นี่ครับ ใส่น้ำมันจักหน่อยครับ เพื่อความหอม ครับ โอเคครับผม รอเบิ่งมันสุกเทื่อนึงครับ
สำหรับคนบ่กินดิบ
นี่ครับ เอาเลือดใส่เรื่อยๆครับ มันดำๆแล้วมันสิแซ่บ ใส่เลย ใส่ลงไป พอนะครับ เลือดอยู่นี่มันกะสิบ่คือของเนื้อแถวบ้านเฮาส่ำใดครับผม น้ำปลาพร้อม เอาพริกใส่ แล้วเฮ็ดแจ่ว บ่ต้องเฮ็ดหรอกมั้ง แจ่วเนาะ ทำไหม ไม่ทำ ไม่ทำ เอา บ่ทำครับผม เพื่อความรวดเร็ว หิวแล้วใช่ไหม ไม่ไหวแล้ว นี่ครับ คั่วสุกแล้วนะครับนี่ มา ถือถาดมา มาผม นี่ครับ ลาบสองใจจังได๋เนี่ย นี่ครับ ลาบสองใจ เข้าใจอยู่บ่ เป็นหยังคือลาบสองใจ ใจหนึ่งดิบ ใจหนึ่งสุก มาถือ ฮะ ปิดแก๊ส ถือไว้ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม โอ้ย ฮะ ฮะ นี่ ฮะ นี่ครับ โรยผักจักหน่อย นี่นะ นี่ครับ แซ่บๆ ลาบสองใจ โอเคปะ
ยอดเลยครับ